พ่อมีเรื่องจะคุยกับเจ้าด้วย
ชนิพระสัมผัสกับนางเอกคณิษฐาราชัน
เดี๋ยวก็คงหายไม่เกินสองสามวัน
รับบทเป็นนันทวดีครับ
สบายใจ ถ้าลูกมันมีใบหน้าเหมือนกับพ่อมันเราก็สบายใจไปครึ่งหนึ่งอะนะ
นันทวดีลูกพ่อ ด้วยยามนี้สหายก่อนเก่าของพ่อ คือท่านมังสินทู ได้พาลูกศิษย์มาฝากไว้กับพ่อ ให้มาเป็นบ่าวไพ่อยู่ที่บ้านพ่อ พ่อก็จะแนะนำให้เจ้าได้รู้จัก บุคคลคนนี้ ให้นามว่ามังสินทูเป็นสหายเก่าของพ่อ และถัดลงไป
นันทวดีกราบด้วยจ้ะ
อืมเจริญพร
พ่อหนุ่มที่ใส่ชุดแดง นั่นคือจะเด็ดที่สหายมังสินทูได้มาฝากไว้ รู้จักกันซะสิเจ้าจะเด็ด
จะได้เออ
จะเด็ดฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ยินดีที่ได้รู้
นันทวดีบุตรีของข้า รู้จักกันไว้
เอาแล้วนะกู เดือดร้อนมันจะเดือดร้อน
ไม่เข้าท่าซะแล้วสิ
เฮ้ยมึงรับไปแล้วนะ
หัวใจ
คืนได้ไหม
แทบหยุด สุดบรรยาย
เวรกู
ช่างสวย บาดใจ ข้าพระเจ้า
เออ
ตาหรือก็คมแก้ม หรือก็ขาว
โอ้โห
ดี
รู้สึก มันหนาวตรงนี้ ไม่ผิดนางฟ้า ตกสวรรค์
โอ้โอ้โอ้
สวยจริงแม่นันทวด
เวรเลยเฮ้ยมึงรับไปแล้วนะ
ี
ถ้าจะคืนตอนนี้มันจะน่าเกลียดหรือเปล่าสหาย
โอ้ ยไม่ควร บ้าหรือเปล่าพูดอะไรเนี่ยคนโตแล้วพูด
แม่นั่งสัก
หายใจไม่คล่อง
เอ้ย
<coughs> มึงมองเฉยๆอย่าใช้สายตา
เมื่อฟัง คำชายชี้ช่ำมาตีสนิท คิดสนอง หวานรักกับน้อง คนนี้ รูปหล่อน่าดู เจ้าชู้พอได้ คำพูดความหมาย เขามี
คงจะรู้จักกันแล้ว นันทวดีลูกพ่อ วันนี้เจ้าบอกว่าเจ้า จะทำแกงส้มให้พ่อกิน ป่านี้แล้วเจ้ายังไม่ได้เตรียมเครื่องครัวอะไรเลย ไปสิลูกไปจัดเตรียมเครื่องครัวให้พร้อม พอได้เวลาพ่อก็จะได้กินข้าวกับเจ้า
จ้ะท่านพ่อ วันนี้นันทวดีน่ะจะทำกับข้าวให้ท่านพ่อทานจะทำให้สุดฝีมือรับรองว่าท่านพ่อได้ทานท่านพ่อจะต้องติดใจในฝีมือ ของนันทวดี
ก็รีบไปสิลูกไป
ถ้าอย่างนั้น
กูว่าจะโทษแต่ของกูก็ไม่ได้นะเนี่ย
นันทวดี นะ
ของมึงก็เป็นไปด้วยนะเนี่ยมันร่วมด้วยช่วยกันเลยนะเนี่ยคุณวางขอบใจนะที่รับลูกศิษย์ <coughs> เฮ้ย จะเด็ด
ครับครู
อยู่บ้านท่านก็อย่านิ่งดูดายนะ
ว่าแต่จะเด็ดเนี่ย
เออ
ถ้าเรื่องแกงส้มเนี่ยไม่เป็นสองรองใครถ้าอยากจะลองให้จะเด็ดเนี่ย
เออ เออเออ
ไปช่วยปรุงแกงส้มเนี่ย
เออเออ
เรื่องตำพริกแกงเนี่ยจะเด็ดถนัด
ชิบหายมาวันแรก
เอาละพ่อจะเด็ด
มาวันแรกมันจะต่ำแล้ว
เห็นทีมันคงไม่เหมาะไม่ควรเป็นผู้ชาย
โอ้โอ้โอ้
จะไปตามพี่กงพี่แกงเห็นทีคงไม่ใช่
อืมอ่ะ
สหาย
เออ ก็ปั้นวัวปั้นควายให้ท่านเล่น มึงจะบ้า
ไอ้ปลาปอกคงจะขาดพ่อแม่สั่งสอนด้วยสิมึงอ่ะ
มา อย่าไปถือมาเลยเด็กในสำนักโดยมากก็ทะลึ่งทะลึ่งพูดจาอะไร